สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูจะสอนเรื่องฟังก์ชันว่ามันต่อเนื่องณจุดที่กำหนดหรือไม่ โดยที่ฟังก์ชันตัวนี้ก็จะกำหนดเป็นหลายๆฟังก์ชัน มาดูกันที่ฟังก์ชันแรกกัน ง่ายๆเลยนะคะ f(x) เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบด้วยหนึ่งที่ x เท่ากับศูนย์ อันนี้เราดูยังไง อันดับแรกเราต้องคิดก่อนว่าคำว่าต่อเนื่องคืออะไร ซึ่งคำว่าต่อเนื่องครูก็ได้สอนไปแล้วคือ ถ้านักเรียนวาดกราฟออกมากราฟมันก็จะต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย สมมุติอันนี้เป็นที่ x เท่ากับศูนย์ แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นจากจุดจากภาพตัวนี้ จะเห็นว่าลิมิตซ้ายและลิมิตขวา มันที่เดียวกันคือที่นี่ ดังนั้นการที่นักเรียนจะตรวจสอบว่าฟังก์ชันนั้นต่อเนื่องที่จุดที่กำหนดหรือไม่ นักเรียนจะต้องตรวจว่ามันหาลิมิตได้หรือไม่ อันดับแรก ลิมิตที่ x เข้าใกล้ค่าที่เราจะตรวจสอบ ซึ่งข้อนี้ก็จะเป็น x เข้าใกล้ศูนย์ของ f(x) หาได้หรือไม่ แล้วก็กรณีที่สอง ไม่ใช่สิเงื่อนไขที่สองนะคะ คือเมื่อหาลิมิตได้แล้ว สิ่งที่จำเป็นอีกอันหนึ่งคือ ค่าของฟังก์ชันที่จุดนั้นจะต้องหาได้และได้เท่ากับลิมิตนี้ ก็คือ f(x) หาค่าได้ และ ไอ f(x) ตัวนี้จะเท่ากับลิมิตนี้ด้วย ดังนั้นการตรวจสอบง่ายที่สุดเขียนสรุปสั้นๆ คือให้หาลิมิตของจุดที่เราจะตรวจสอบของฟังก์ชันเนี้ย แล้วมันก็เท่ากับ f ที่เราจะตรวจสอบหรือไม่ สมมุติว่า x เข้าใกล้ a ก็แล้วกันนักเรียนน่าจะเห็นตัวนี้บ่อย ก็จะเท่ากับ fa ตรวจแบบนี้ให้ได้นักเรียนก็จะสรุปได้แล้วว่ามันต่อเนื่องหรือไม่ ทำไมต้องแยกเป็นเงื่อนไขย่อยๆอย่างนี้ เพราะว่าบางครั้งนะคะนักเรียนเราไม่จำเป็นต้องดูทุกเงื่อนไข เมื่อเงื่อนไขหนึ่งไม่ได้ เงื่อนไขที่สองก็ไม่ต้องดู ก็สรุปไว้เลยว่ามันไม่ต่อเนื่อง ก็มาดูข้อแรกกันสิว่าต่อเนื่องหรือไม่ตามเงื่อนไขที่เราจะดูกัน อันนี้นักเรียนก็สามารถหา เอฟ ศูนย์ ได้เนาะ เอฟ ศูนย์ ง่ายๆเลยแทน x ด้วยเลขศูนย์ สามคูณศูนย์ลบด้วยหนึ่ง เท่ากับลบหนึ่ง ก็จะได้สำหรับเงื่อนไขที่สองนะ เงื่อนไขที่สองตรวจง่ายครูก็เลยตรวจเงื่อนไขสองก่อน ทีนี้เงื่อนไขแรกล่ะ ลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเท่ากันไหม นักเรียนจะเห็นว่า x ตัวเนี้ยเวลาเข้าใกล้ศูนย์มันไม่ได้เปลี่ยนฟังก์ชันเลย คือมันเป็นฟังก์ชันพหุนาม ฟังก์ชันพหุนามแบบนี้แสดงว่าลิมิตซ้ายกับลิมิตขวายังไงก็หาได้และหาได้เท่ากันด้วย ดังนั้นข้อนี้จะสรุปได้เลยว่าต่อเนื่องนะคะ หรือถ้านักเรียนจะเขียนลิมิต นักเรียนก็เขียนได้เหมือนกัน ก็คือลิมิตของ f(x) เขียนตามหลักการ ก็แทนค่าลงไปก็จะได้เป็นลิมิตของ f(x) เท่ากับลิมิตของฟังก์ชันที่เราอยากได้คือ สาม เอ็กซ์ ลบด้วยหนึ่ง คือเราต้องเขียนด้วยว่าเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์แล้วก็เลือกฟังก์ชันเนาะ ซึ่งฟังก์ชันนี้ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันพหุนามมันมีฟังก์ชันอันเดียว ก็แทนแบบนี้ได้เลย ก็จะได้เป็น สามคูณศูนย์ลบด้วยหนึ่ง นี่คือการเขียนวิธีทำและนักเรียนก็จะสรุปว่ามันคือลบหนึ่ง ซึ่งมันเท่ากับ f ของศูนย์ ดังนั้นอันนี้ต่อเนื่องที่ x เท่ากับศูนย์ ก็จะเรียบร้อยสำหรับข้อแรกนะคะ ข้อที่สองครูก็จะกำหนดฟังก์ชันเป็น f(x) เท่ากับแบบเนี้ย อันนี้ x ลบด้วยสิบสองนะคะ x กำลัง เอ้ย สิบหกนะ x กำลังสองลบด้วยสิบหก ทีนี้ข้อนี้ระหว่างเงื่อนไขแรกกับเงื่อนไขที่สอง เงื่อนไขแรกคือเราดูลิมิต ส่วนเงื่อนไขที่สองคือเราดูค่าของฟังก์ชันที่จุดจุดนั้น ซึ่งก็คือ เอฟ สี่ ถามว่าดูอันไหนก่อนดีถึงจะตอบได้ว่าต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่อง และอันนั้นดูง่ายที่สุด มันก็ต้องดูว่าข้อนี้ฟังก์ชันลักษณะมันจะเห็นได้ชัดว่า ถ้านักเรียนแทน x เท่ากับสี่ลงไปในส่วนเนี้ย หนูจะได้ส่วนล่างก็คือตัวนี้จะได้ศูนย์ ดังนั้น มันจะเป็นศูนย์ส่วนด้วยศูนย์ แบบนี้หมายความว่าไง มันก็หมายความว่าไอ้ฟังก์ชันตัวนี้หาค่าไม่ได้ คือเราไม่ได้นิยามศูนย์ส่วนศูนย์ เราจะไปบอกว่า อ่าหนูก็แยกตัวประกอบไหมครู ก็แยกเป็น x ลบด้วยสี่ส่วนด้วย x ลบด้วยสี่ แล้วก็ x บวกด้วยสี่ แล้วก็มาตัดทอน หนูก็จะได้เป็นหนึ่งส่วน x บวกด้วยสี่ แล้วหนูค่อยแทน x เท่ากับสี่ลงไป หนูก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนแปด แบบนี้ หนูก็จะได้ค่า เอฟ สี่ แล้ว อันนี้ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าคือปกติเนี่ย การเขียนมาแบบนี้คือทุกจุด หมายความว่าถ้าเป็นเป็นสี่นักเรียนต้องแทนเลขสี่ลงไปเลย มันก็จะเป็นศูนย์ส่วนศูนย์ ดังนั้นไอ้ข้อนี้ เอฟ สี่ มันจะหาค่าไม่ได้ แล้วไอ้หนึ่งส่วนแปดนี่มันคืออะไร มันคือการหาลิมิต ลิมิตคือค่าที่เข้าใกล้ เข้าใกล้เลขสี่หมายความว่าไม่ใช่เลขสี่ แบบนี้นักเรียนสามารถแยกตัวประกอบและมาตัดทอนจนเหลือแบบนี้ และแทนค่าแบบนี้ได้ ดังนั้นถ้าถามว่าต่อเนื่องไหม ข้อนี้ตอบได้ว่าไม่ต่อเนื่อง เพราะเงื่อนไขที่สอง แต่ถ้าถามว่าหาลิมิตได้ไหม หาได้นะ ลิมิตก็คือเศษหนึ่งส่วนด้วยแปดนี่แหละที่เราแยกตัวประกอบแล้วก็ตัดทอน ต่อกันที่ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามก็เหมือนเหมือนกับข้อที่สองเลย คือนักเรียนตรวจเงื่อนไขที่สองก่อนง่ายกว่า คือ เอฟ หนึ่ง หาค่าได้ไหม ถ้าเราแทนหนึ่งลงไป ส่วนล่างเป็นศูนย์นะ ดังนั้นหาค่าไม่ได้ เมื่อหาค่าไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องตรวจต่อแล้ว ว่ามันต่อเนื่องไหม เพราะหาค่าไม่ได้ก็คือไม่ต่อเนื่อง ไม่ดูไป ไม่ต้องไปดูเงื่อนไขแรกนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนอยากรู้ว่ามันหาค่าหาลิมิตได้ไหม ข้อนี้หา เอฟ หนึ่ง ไม่ได้ แต่ว่ามันอาจจะหาลิมิตได้ หาได้ยังไง นักเรียนก็ดูนะ x กำลังสองลบด้วยหนึ่ง ส่วนด้วย x ยกกำลังสามลบด้วยหนึ่ง สามารถแยกตัวตัวประกอบได้เป็น x อันนี้ผลต่างกำลังสองแล้วด้านบน x ลบด้วยหนึ่ง แล้วก็ x บวกด้วยหนึ่ง ส่วนในด้านล่าง x กำลังสามลบด้วยหนึ่ง สามารถแยกตัวประกอบได้เป็นใช้สูตรผลต่างกำลังสามนะ x ลบด้วยหนึ่ง หน้าลบหลัง แล้วก็หน้ากำลังสองบวกหน้าหลัง บวก x แล้วก็บวกด้วยหลัง กำลังสอง ก็จะได้แบบนี้ เมื่อได้แบบนี้เสร็จในเมื่อมันไม่ได้มันไม่ใช่เลขหนึ่งคำว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งดังนั้นนักเรียนสามารถแยกแบบนี้และตัดตัวนี้ทิ้ง เพราะตัวที่ตัดทิ้งเนี่ยมันไม่ใช่เลขศูนย์แน่นอน เพราะมันแค่เข้าใกล้ พอได้แบบนี้เสร็จนักเรียนก็เขียนฟังก์ชันที่เหลือและแทนค่าลงไป ดังนั้นลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งก็จะได้เป็นหนึ่งบวกด้วยหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งกำลังสองบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยหนึ่งก็จะได้เป็นเศษสองส่วนด้วยสามนี่คือค่าของลิมิตนะ แต่ถ้าถามว่าต่อเนื่องไหมมันก็ไม่ต่อเนื่องตั้งแต่เงื่อนไขแรกแล้ว เงื่อนเงื่อนไขอันนี้นะคุณนับเป็นเงื่อนไขแรกไปแล้ว ต่อกันที่ข้อที่สี่นะคะ f(x เท่ากับ absolute x ที่ x เท่ากับศูนย์ อันนี้ก็ตรวจสอบเงื่อนไขเอาเป็นครูย้ายอันนี้มาเป็นเงื่อนไขแรกแล้วดีกว่า f ศูนย์หาค่าได้ไหม f ศูนย์ก็แทนค่าลงไปเลย absolute ศูนย์ก็ได้เลขศูนย์อ่าทีนี้เราก็มาดูเงื่อนไขที่สองคือลิมิตมันหาค่าได้ไหม ทีนี้ประเด็นของข้อนี้คือลิมิตนี่แหละ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์จะหาค่าได้ก็ต่อเมื่อมันเข้าใกล้ฝั่งบวกและฝั่งลบค่าเดียวกัน ก็คือ x เข้าใกล้ศูนย์ด้านบวก เท่ากับลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ด้านลบของ f(x) ทีนี้ฟังก์ชันก็เหมือนจะมีฟังก์ชันเดียวนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราจะต้องพิจารณาตรงที่มันเป็น absolute นี่แหละ เมื่อเป็น absolute x ถามว่าเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านบวก absolute x ถอดออกมาได้เป็นอะไร มันก็จะถอดออกมาได้ x เฉยๆ เพราะว่าเข้าใกล้ศูนย์ทางด้านบวกคือมากกว่าศูนย์ถอดค่าสมบูรณ์ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเข้าใกล้ศูนย์ทางด้านลบ absolute x ก็จะกลายเป็นลบ x เพราะว่ามันน้อยกว่าศูนย์คำว่าเข้าใกล้ศูนย์ด้านลบ ดังนั้นตัวนี้เราจะแทนค่าฟังก์ชันคนละค่ากัน ด้านซ้ายจะแทนเป็น x ส่วนด้านขวาจะแทนเป็นลบ x แทนค่าฟังก์ชันต่างกันแล้วค่าที่ได้ต่างกันไหม เราก็ต้องดูตัวเลขนะคะ อันนี้ดู x เข้าใกล้ศูนย์แทนค่า x เป็นศูนย์ได้เลย ก็จะได้เป็นศูนย์และอันนี้ x เข้าใกล้ศูนย์เหมือนกัน แต่เป็นลบลบ x แสดงว่าอันนี้เวลาที่นักเรียนแทนค่า ถ้าเขียนส่งครูนักเรียนก็ต้องมีติดลบก่อน ลบศูนย์แต่ทีนี้ลบศูนย์มันก็คือเลขศูนย์นั่นแหละ แสดงว่าลิมิตซ้ายและลิมิตขวามีค่าเท่ากัน นั่นก็คือลิมิตของ f(x ที่ x เข้าใกล้ศูนย์ก็มีค่าเท่ากับศูนย์หาค่าได้ และมันก็เท่ากับ f ศูนย์ด้วย ดังนั้นข้อที่สี่ก็จะเป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้า คล้ายๆกันกับข้อที่สี่ตรงที่มี absolute แต่ว่าประเด็นคือ มันมีข้างล่างแบบนี้ด้วย ดังนั้นก็เหมือนเดิมตรวจสอบกรณีของ f ลบหนึ่งก่อน หาค่าได้ไหม เมื่อแทน x ด้วยลบหนึ่งไอ้ตรงเนี้ยเป็นศูนย์แสดงว่า f ลบหนึ่งหาค่าไม่ได้ เมื่อหาค่าไม่ได้นักเรียนจะสรุปคำตอบได้ทันทีว่าฟังก์ชันนี้ไม่ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับลบหนึ่งก็ประมาณนี้ แต่ถ้าถามว่าข้อนี้หาลิมิตได้ไหมล่ะ เปลี่ยนคำถามนิดนึง นักเรียนจะตอบครูได้ไหมว่าหาหรือหาได้หรือไม่ ก็ถ้าอยากรู้ว่าหาลิมิตได้ไหม นักเรียนจะต้องดูซ้ายและขวาว่ามันเท่ากันไหม x เข้าใกล้หนึ่งทางด้านบวกกับ x เข้าใกล้หนึ่งทางด้านลบ เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางด้านบวก ค่าฟังก์ชันด้านบนตัวนี้นะ absolute เนี่ย สามารถถอดได้เลย ก็เป็น x บวกด้วยหนึ่ง ส่วนถ้า x เข้าใกล้หนึ่งทางด้านลบ ข้างบนถอดได้ไหม ก็ถอดได้ แต่ว่ามันในเมื่อมันน้อยกว่าหนึ่ง เวลาที่นักเรียนเอามาบวกกับเลขหนึ่ง ถ้าน้อยกว่าหนึ่งบวกกับเลขหนึ่งไม่ใช่เข้าใกล้ลบหนึ่งสิ ถ้ามันเข้าใกล้ลบหนึ่งทางด้านลบแสดงว่ามันน้อยกว่าลบหนึ่ง เมื่อน้อยกว่าลบหนึ่งมันอาจจะเป็นลบหนึ่งจุดสองจุดอะไรสักอย่างหนึ่งศูนย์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 เก้าอย่างเงี้ย มาบวกกับเลขหนึ่งค่าที่ได้จะกลายเป็นค่าติดลบ แสดงว่าถ้านักเรียนอยากถอดค่าสมบูรณ์ ค่าสมบูรณ์มันต้องเป็นบวกเท่านั้น นักเรียนจะต้องมีเครื่องหมายติดลบมาด้วย ก็คือถอดแล้วมันจะได้เป็นลบ x บวกด้วยหนึ่งดังนั้นฟังก์ชันสองอันนี้ก็จะต่างกันนิดนึงตรงที่เครื่องหมายตรงนี้ แล้วมันจะมีผลไหม ข้อที่แล้วไม่มีผลเพราะว่ามันเข้าใกล้ศูนย์ แต่ทีนี้ข้อนี้มันเข้าใกล้เลขลบหนึ่งเนาะ เข้าใกล้ลบหนึ่งก็เขียนมาให้ดูก่อนก็ได้ว่ามีผลไหม ซึ่งที่จริงแล้วนักเรียนน่าจะคิดออกแล้วแหละว่ามี เพราะว่าอันนี้ตัดทอนแล้วได้หนึ่ง ส่วนตัวนี้ตัดทอนแล้วได้ลบหนึ่ง แสดงว่าลิมิตทางด้านบวกกับลิมิตทางด้านลบเนี่ยไม่เท่ากัน ดังนั้นข้อนี้หาลิมิตไม่ได้ หาลิมิตไม่ได้ เมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่ง ก็ไม่เข้าทั้งสองเงื่อนไขเลย ทั้ง f ลบหนึ่งหาค่าไม่ได้ และก็ลิมิตหาค่าไม่ได้ ซึ่งตามจริงแล้วครูก็แนะนำให้ตรวจ f ลบหนึ่งก็พอนะ